โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันอินโดนีเซียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เวลา สิบสองนาฬิกาแข่งที่คอร์ตหนึ่ง คู่ที่ หนึ่ง ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล โพลุนเคาะกับเฟรมสุพิศราเพียวสามพราน คู่มือ ยี่สิบหก ของโลก พบกับโกซินวากับเฉินฟังหุยคู่มือ สิบ ของโลกจากจีน เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่ สอง ประเภทหญิงคู่ เจอี้ฟานกับจางชูเสียน คู่มือ ห้าสิบเก้า ของโลกจากจีน พบกับคิมฮเยจองกับกองฮียองคู่มือ ยี่สิบเก้า ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่ สาม ประเภทคู่ผสม ลีนอฟรีวันดี้กับลิซ่าอายุกุสุมาวาตี คู่มือ สามร้อยเก้าสิบเก้า ของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับฮิโรกิมิโดริกาวะกับนัตสึไซโตะคู่มือ สิบสอง ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ สี่ ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือ สิบสาม ของโลก พบกับซุงโชยุนมือ ยี่สิบสี่ ของโลกจากไต้หวัน เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ ห้า ประเภทหญิงคู่ ลียอนบูกับลียูริมคู่มือหนึ่งร้อยสี่สิบหกของโลกจากเกาหลีใต้ พบกับเพอร์ลิตันกับทีนาโมราลิธารันคู่มือ เจ็ด ของโลกจากมาเลเซีย เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีคู่ที่ หก ประเภทชายเดี่ยว โจนาธานคริสตี้มือ สาม ของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับหวังซื่อเหวยมือ ยี่สิบหก ของโลกจากไต้หวัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาคู่ที่ เจ็ด ประเภทชายคู่ สกายกิตินุพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลโพลุนเคาะคู่มือ เจ็ดสิบห้า ของโลก พบกับฟาจันเฟียงกับมูฮัมหมัดไลอันอาเดียนโตคู่มือ สี่ ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่ แปด ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือ ห้า ของโลก พบกับฉือยู่ฉีมือหนึ่งของโลกจากจีน สำหรับคอร์ตสอง เวลา สิบห้านาฬิกาคู่ที่ หนึ่ง ประเภทหญิงเดี่ยว เหวินชิซูมือ ยี่สิบเก้า ของโลกจากไต้หวัน พบกับซิมยูจินมือ ยี่สิบหก ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ สอง คอร์ตสอง ประเภทชายคู่จากมาเลเซีย มานเวยชองกับไคหวนตี้คู่มือ สิบสาม ของโลก พบกับอารอนเซียกับโซวูยิกคู่มือ ห้า ของโลก ช่องถ่ายทอดสด ทูสปอร์ต เจ็ด